สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะฮะ อยู่กับเกม Counter Strike เช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ก็จะมาแนะนำทีมสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับตี Boss Raid Kraken ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมน้องปลาหมึกนั่นเอง นะฮะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆได้เอาไปใช้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะก็รบกวนกดไลค์ผมนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใครเข้ามาดูเฉยๆก็ไม่เป็นไรนะครับแฟร์ๆกันแล้วกันเนาะ โอเค ผมต้องออกตัวก่อนว่า ผมไม่ได้จัดทีม ผมไม่ได้อธิบายคลิปนี้เพื่อคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สูงสูงอยู่แล้วอะหมายถึงว่ามือแบบเก่าๆอยู่แล้วอะมันมีคลิปออกมาเยอะมากเลยที่เป็น auto Kraken level 150นะครับ ไปดูตามนั้นก็ได้ เนาะแต่ผมจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาลองแล้วแบบ เอ๊ะ จัดทีมยังไงดี เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงตี Kraken ใช่ไหมเราไม่ตีก็ไม่ได้ถูกว่า เพราะว่า Kraken มันดีมากตรงที่ว่ามันจะได้เหรียญเทาตรงนี้นะครับ มันจะได้เหรียญเทาเนี่ย ซึ่งเหรียญเทาเนี่ย มันเอาไว้ craft ทั้ง เซตแดงแล้วก็เซตน้ำเงินไปในตัวนะฮะ มันดีมากๆเลยนะครับ ก็เหมือนกับตี2บอสในรอบเดียวนะครับ ก็จะได้ของมาคู่เลยเนาะ โอเคนะครับ ก็จะอธิบายว่ามือใหม่ควรจัดยังไงทีมประมาณไหนยานอะไร แล้วก็โอเปอเรเตอร์อะไรนะครับ แล้วก็ใช้ตัวอะไรแทนได้บ้างอะไรแทนไม่ได้บ้างนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันแล้วกันนะครับสำหรับการจัดทีมเนาะ ก็มือใหม่อาจจะเจอของตัวเองอะเลเวล70นะ แต่ถ้า add เพื่อนที่มือสูงๆอะอาจจะเจอพวกเลเวล150มันจะยากหน่อย เพราะว่า มันต้องการ damage แล้วของที่ค่อนข้าง full นะครับ เราก็ตี70ไปก่อน 150 เราตีได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม จะเริ่มจัดทีมให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ไปนะครับ ทีม Kraken โอเค เห็นในเนี้ยอาจจะเหมือนกับของคลิปอื่นที่เป็นตี auto 150 แต่ผมจะอธิบายว่าตัวอะไรสับแทนได้ แล้วก็ อะไรเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ หรือว่าอะไรจำเป็นเนาะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มจากยานกันก่อนนะครับ ยานเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะยานที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือยานคอรัสครับยานเพราะว่าอะไร เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่า raid เนี้ย raid บอสตัวเนี้ยมันเน้น เขาเรียกว่าอะไรนะ คิดเขามันจะเป็นเกรดสีม่วงๆนะ มันจะเป็นกลมๆ เดี๋ยวจะเห็น มันจะเป็นเกรดสีม่วงๆ แล้วก็ถ้าฮิตจำนวนฮิตเราถึงเมื่อไหร่อ่ะ เกรดมันจะเต็ม ก่อนที่เกรดฟ้าของหนวดปลาหมึกมันจะเต็มนะ มันก็จะเบรกเกรดได้นะครับ เนาะ มันก็ไม่ทำให้ มันก็จะทำให้หนวดปลาหมึกอ่ะไม่เกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น corrupt เนาะ ซึ่งเอาจริงไม่ต้องแคร์มากก็ได้นะครับ โอเค ก็ มาเรื่องยานก่อนเรื่องยาน ยานเนี่ยเนื่องจากคอรัสเนี่ยมันจะบวก Attack Speed 8 แล้วก็ Crit Damage 25 คือแรงมากๆ มันเป็นยานที่แรงสำหรับการตี Boss Raid มากๆนะครับ เพราะว่า Boss Raid ตัวเนี้ยเน้น ตีจำนวนฮิตเขาเยอะ ตีเร็ว ตีไว ตีแรงนะครับ ส่วน ด้านป้องกันเนี่ยไม่ค่อยมัน damage มันไม่ได้แบบโดนรุนแรงขนาดนั้นนะ แต่ไอที่ไม่รุนแรงอ่ะก็คือของอ่ะ ต้องเลือดเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือของตีบวกสัก7ขึ้นไปนะทุกตัวนะทุกตัว ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยผมใส่ของฟ้าหรือของขาวไม่บวกเลยอะไรเงี้ยไม่รอดนะครับ เจ๊งนะครับทำของด้วยนะครับ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำไปนะ ของก็เล่นได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ โอเคนะ ก็ เป็น boss raid ที่เน้นของเหมือนกันนะครับ ว่าต้องมีเนาะโอเคยานเนี่ย ผมจะไล่ไปให้นะครับ ว่ายานลำไหนเหมาะบ้าง คอรัสนะครับ ให้มาเป็นเบอร์1คือทำผมลอง test ละ damage โดยรวมเนี่ยดีและแรงมากนะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็น Tempest มาคู่กับ MK2 นะครับทำไม2ยานนี้ถึงดีนะครับ MK2 ดีตรงที่ว่ามันบวก Attack Speed 30% ตอนที่ deploy มาก็คือ มันจะเร่ง damage ได้นิดนึง แล้วก็มันจะยิง pod อะ ulti มันอาจจะยิง pod เป็นทหารมา ซึ่งมันช่วยเพิ่มฮิตเขาได้นะครับสำหรับเบรกหนวดปลาหมึกเนาะเช่นเดียวกันกับTempest นะครับ Tempest ก็ อันนี้มันจะได้รับเขาเรียกว่าอะไรนะ crit damage res เพิ่มขึ้น 35% ซึ่งไม่ได้ค่อยได้ใช้อะไรมาก แต่ว่า ulti น้องอ่ะก็คือเรียก ulti น้องเนี่ยก็คือเรียก เขาเรียกว่าอะไรนะทหารปืนนะครับ ทหารปืนมายิง ทหาร snipe อ่ะผู้ผิดมันก็เพิ่มฮิตเขาได้นะครับ ประมาณนั้น ผมว่าให้ภาษีเท่ากันสำหรับใครยังไม่มี2ลำนี้นะครับ สามารถ ใช้เป็น Enterprise ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่า damage ก็จะลดลงประมาณ เยอะอยู่ เอาว่าเยอะอยู่เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ดีสุดก็ตัว คอรัสนะ แต่ถ้าไม่จำเป็นแบบ คือมันเหมาะแค่ตี raid อะ ถ้ามือใหม่มาทำเพื่อตี raid แล้วก็ เอาไว้ตี raid ยาวๆมันก็ดีนะ แต่ถ้าทรัพยากรไม่พอก็ Enterprise ไปก่อนได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องรีบ เพราะว่าตีมากตีน้อยเนี่ย เราตีเรื่อยๆอ่ะ มันก็ได้แต้มพอๆกันนะครับ มันก็ได้แบบแต้มสำหรับเอาของอ่ะเท่าๆกันเนาะ โอเค เรื่องยานผ่านไปนะครับ เรื่องต่อไปเป็น Operator นะครับ แนะนำเป็นคิมฮานา เนื่องจากเราต้องรีบปั่นคอร์ส แล้วก็มันทำง่ายด้วย มัน trigger ง่ายนะครับ มันช่วยให้คอร์สเราเพิ่มขึ้นมา แล้วเราก็จะเรียก ตัวละครเราขึ้นมาได้เยอะมากๆ ในเวลาสั้นๆนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเน้น damage เน้น hit count นะครับ ก็ คิมฮานาก็จะมาช่วยเรื่องนี้เนาะ ถ้าให้ดีก็เป็น เป็น บวก Attack Speed ใน side skill แล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเนาะแต่เน้นคิมฮานาไปแล้วกันเนาะมันจะได้แบบ โกยโกยโกยมัน โกยโกยโกย character เราขึ้นมานะ โอเค ต่อไปนะครับ 4 ตัวบนเนี่ย ที่ค่อนข้าง fix นะครับ เป็นชิฟูยุนะครับ ชิฟูยุตัวเดียวพอนะครับสำหรับการเป็นแท้งเนาะมันดียังไงนะครับ น้องก็ช่วยลดเกราะอะไรเงี้ยทำให้หนวดปลาหมึกมัน ตายง่ายขึ้น แล้วก็บอสได้รับ damage แรงมากขึ้นนะครับ กาอึนนะครับ กาอึนค่อนข้าง ผมว่าน่าจะมีทุกคนอยู่แล้วแหละกาอึนก็ทำ damage ดีนะครับ แล้วก็ตีไวเหมือนกัน มันได้มาจากไอ้นั่นใช่ไหมมือใหม่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ reroll อ่ะมันก็ได้อยู่แล้ว เราก็มีกาอึนทุกคนเนาะโอเค4ตัวนี้นะครับ อันพวกตัวนี้ไม่นับ3ตัวนี้เนาะ ใครไม่มีก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้ที่คิดเขาเยอะๆ ในเวลาสั้นๆ อย่างเช่น เนเรนเจอร์เนาะ คิมโซบินได้นะครับ เป็นคิมโซบินได้ เพราะว่าน้องอ่ะ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้แบบทำ damage ต่อ corrupt แรงอ่ะ แต่น้องยิงรัวมากนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ดี เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดเขาน้องจะเยอะมากนะครับ ก็ดี ใช้ได้ดี ไอ้พวกที่ยิงแบบเป็นก้อนๆแบบค่อยๆยิงอ่ะ อย่าง มินิต้าอะไรเงี้ย อย่าง อะไรดีอ่ะ อย่างสเกียโคอะไรเงี้ย ไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่า เราจะตีไอ้หนวดปลาหมึกไม่ทันเนาะ ก็เน้นเป็น ตัวที่ตีไวๆนะครับ ก็ ดีสุดก็คงเป็นซอยุนแหละ ไม่มีก็เปลี่ยนเป็น น้อง คิมโซบินได้นะครับ แล้วก็เฉินเจียนี่ค่อนข้าง must have นะ มันเป็นตัวที่หาไม่ยากอะน่าจะเปิดกันได้เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นช่วยตัวที่มาช่วยในการ เร่งเขาเรียกว่าเร่งฮิตจำนวนฮิตแล้วกัน มันทำให้ตีเร็วขึ้นก็เร่งจำนวนฮิตนั่นแหละนะ โอเคต่อไปนะครับเป็นเฉินเจีย Awake แน่นอนนะครับการลง raid เนี่ย ทำการที่เราได้เร่ง skill การที่เรา ได้เร่ง skill แล้วก็มี heal สำหรับมาจากเฉินเจียเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ถ้ามี ให้เปิดก็แนะนำให้เปิดนะครับ เหมาะกับการลงด่านมากๆเนาะ แล้วก็ หรือใช้ยังฮาริมแทนก็ได้นะครับ แต่คือมีคู่กันอ่ะ มันจะดีมาก มันจะเร่ง skill ไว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 กว่าเดิมมากๆนะครับ ทุกตัวก็จะทำ damage ได้แรงอีกมากๆ เช่นกันนะครับ น้องสกายนะครับ น้องสกายก็ดีกับการลง เขาเรียกว่าอะไรนะ PVE อยู่แล้วนะครับ AOE Damage Reduce 3%แล้วก็ มีการเพิ่ม damage ให้อีกนะครับเนาะ แล้วก็แบบทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ต่อไปเป็นมาเรียนะครับ มาเรียสามารถฟาร์มได้นะครับ มาเรียก็ มันฟาร์มได้แหละ จำเป็นต้องเปิดไหมก็ เอาไว้ยังแล้วกัน ถ้ามีตัวอะไรแทนที่สามารถ ทำให้ฮิตเขาเพิ่มขึ้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมทหารหรืออะไรก็ได้ โดยว่องไวอ่ะ ก็เอามาแทนได้นะครับ แต่มาเรียมันดีตรงที่ว่าเวลา ulti มาปุ๊บเนี่ย มันจะเรียก ยานเยินอะไรมาไม่รู้เต็มหมด ซึ่งฮิตเขามันก็เยอะขึ้นมากๆนะครับ เนาะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นชินัสึเนาะ ก็เอามา heal ตามปกตินะครับ ยังอาริมก็เช่นกันนะครับ เอามา heal กับเร่งเกรดนะครับ ตัวต่อไปเนี่ย หลังจากเนี้ย สองแถวสุดท้ายเนี่ย เป็น damage คุณมี damage อะไรที่หนักๆ เอามาลงเลยครับ พวกนี้ไม่ต้องคิดมาก อะไรก็ได้ที่ damage หนักๆ เอามาลงเลยเนาะ ตัวนี้ก็ดีนะ แอคเนตมันจะช่วยให้แบบลด def อะไรของบอสอะมันก็ตีแรงขึ้นแหละ ก็เลือกได้อะไรก็ได้ที่มีอ่ะ จะ มีตัวอะไรจะเป็น น้องคริสก็ได้ จะเป็น อะไรอีกอะ ฮอริซอน จะเป็นชิฟูยุอเวก ได้หมด ได้หมด เอามาใส่ได้เลย อยากใส่อะไรใส่นะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยลอยเนาะ ก็ลอยก็ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้ ลด def แล้วก็เพิ่ม attack speed นู่นนี่นั่น ลด attack speed ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ เป็น buff เป็น debuff ทั่วๆไปนะครับ โอเค ก็ลอยมันเป็น S เป็น SR มันหาไม่ยากหรอกเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ อีกนิดนึง ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ เวลาเพื่อนๆอยู่ใน World Map เนี่ย การตั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวของแต่ละแมปอะ แนะนำนะครับ แนะนำให้เป็น ลิงชีเอ็น เนาะ เพราะลิงชีเอ็นมันหาง่าย มี2แบบ แบบแรกทุกห้องเป็นหลินชีเอ็นหมดนะครับ แบบที่2 ทุกห้องเป็นตัว damage หมด ถ้าหากว่า ถ้าหาก เดี๋ยวผมหาก่อน ถ้าหากว่า ทุกห้องใน World Map นะ เป็นหลินชีเอ็นหมดนะ คุณไม่ต้องใส่หลินชีเอ็นในนี้นะครับ น้องจะเด้งออกมาให้เอง อัตโนมัติเนาะ แต่ถ้าหาก ทุกห้องใน World Map ใส่เป็นตัว damage เอาตัว damage ออกตัวหนึ่ง แล้วก็เอาหลินชีเอ็นใส่เข้าไปแทนนะครับ จะใส่มาตรงนี้ก็ได้ แบบเนี้ย เอาออก แล้วก็เอาหลินชีเอ็นใส่เนาะ เนี่ย เอางี้ใส่ปุ๊บ ใส่แทนปุ๊บ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้แทนเนาะ ประมาณนั้น ได้นะครับ ไม่ต่างกัน แต่อย่าลืมใส่ของให้น้องๆที่อยู่ใน World Map ด้วยนะ เพราะว่าเวลาเรียกมามันก็ใช้ของเหมือนกันนะครับ โอเค เราไปดูกันละกันก็ ประมาณนี้สำหรับการแนะนำมือใหม่นะครับ ก็ยานก็มีอันเนี้ยคอรัสดีสุด ลองไปก็ MK กับ Tempest นะครับ ลองสุดท้ายก็เป็น อะไรนะ Enterprise นะครับ Operator เป็นคิมนะครับ ค่อนข้าง fix นิดนึง ที่เหลือก็เป็นตัวพวกตีไวๆทั้งหลายนะครับ อันนี้เร่ง skill แน่นอนนะครับ สมควรจะมีสกายก็ เป็นตัว sup อื่นก็ได้นะ เป็นลิต้าเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็น sup ได้หมดนะครับ ก็ชินัสึก็ควรจะมีนะครับ เป็นตัว heal ถ้าไม่มีก็หาตัวอื่นมาแทน แต่ว่า ความอยู่รอดในทีมก็จะน้อยลงนะ มันก็ค่อยๆปรับไปแล้วกัน ตัวถ้ามีตัวดีกว่าก็เอามาแทนเอามาแทนอะไรเงี้ย หรือถ้าไม่มีก็หาตัวที่หน้าที่เดียวกันเอามาแทน ได้นะครับ ที่เหลือข้างล่างเป็น damage แล้วแต่ up to you เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ไปลองดูกันเนาะ ผมก็ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ ตีทีเดียวตายหรอก นะจ๊ะ อ่ะ กดไปด้วย ของผมไม่ได้ full มากนะ ผมไม่ได้ทำของเคาน์เตอร์เยอะขนาดที่ทุกตัวจะใส่ของที่ดีที่สุดของน้องอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะ ไม่จบในรอบเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ตีสองรอบก็ได้อะไรเงี้ย มันไม่ได้เสียทรัพยากรอะไรมากอยู่แล้ว นะฮะ อันเนี้ยพอเกรดไม่ครบ พอตีเกรดชมพูไม่ครบ เกรดชมพูเมื่อกี้คือฮิตเขาเนาะ ถ้าตีไม่ครบมันก็จะคงจะฟาดอะไรก็ว่าไปนะครับ อันเนี้ยลินชีเอ็นเห็นไหมมันจะเป็น support เนาะ มันจะน้องจะกระโดดมา อันเนี้ยตีทัน น้องมันก็จะไม่ฟงไม่ฟาดอะไรเนาะ มันก็จะช่วยเร่งเกรด ลินชีเอ็นมันดีตรงที่ว่าพอเร่งเกรด ปุ๊บเนี่ยทุกตัวมันออกมาไว ทุกตัวออกมาไวก็แปลว่าฮิต เขาเราเยอะขึ้นอย่างว่องไว แล้วก็ damage ขึ้นอย่างว่องไวนะครับ ประมาณนั้น อันเนี้ยเห็นไหมที่บวกทีนึงเนี่ย โยนตัวละครลงมาได้พึบพับนะ
좋은 방법이 생겼네요. 교육시켜드리죠.
ก็3อย่างที่ต้อง balance นะ hit count damage แล้วก็การอยู่รอดนะครับ ก็ ไป balance เอาดีๆแล้วกัน ถ้าเราลองปุ๊บรู้ แล้วเรารู้สึกว่า ตีไม่ไวพอ แต่ยืนได้ ก็อาจจะลดตัวที่เป็นตัว survive ตัวช่วยที่ทีม survive ลง แล้วก็เติม damage เข้าไป หรือเติม hit count เข้าไปนะครับ หรือ ถ้ารู้สึกว่าตีไวแล้ว แต่ยืนไม่ค่อยไหวเนี่ย ก็เอาออกสักตัวหนึ่งนะครับ เอาตีไวออกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ เอาตัว heal ตัว sup ตัวโล่อะไรเข้ามา ช่วยทีมให้มันยืนได้นะครับ เพราะว่าถ้ายืนไม่ได้ก็ไม่ได้ตีถูกป่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องยืนได้ด้วย แล้วก็ damage ถึงด้วยนะครับ สองอย่าง ก็ ของต้องทำ ของก็ต้องทำนะ ผมคงไม่พูดไม่ได้หรอกว่าไม่พูดแบบว่า ไม่ต้องทำของหรอกคงพูดไม่ได้นะครับทำนะครับเพราะว่า บอสใหม่ค่อนข้างโหดอยู่ ค่อยๆทำนะแต่ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ เน้นตีบ่อยๆเน้นตีเยอะๆนะครับแล้ว คะแนนแต้มในการแลกของเรามันจะขึ้นมาเองนะครับไม่ต้องคิดมาก
내 놈의 신 하지만 대원들이
เนี่ยขนาดของแบบ แต่ของไม่ได้ฟูลแบบทุกตัวนะ ก็ยังมีตายมีอะไรบ้างนะ
이 세계.
แล้วแต่รอบด้วยบางรอบผมก็ได้ถึง29เลยนะ
대원들이 대기 중입니다.
ไม่เข้าใจเหมือนกันมันแล้วแต่รอบด้วยแหละ
잠시 전선을 이탈하겠습니다.
ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เป็นแนวทางไปเป็นแนวทาง ว่าแบบอ๋อเราใช้ตัวนี้แทนได้นะเรา หลักการในการผ่านด่านมันคือแบบนี้นะแล้วยูก็ไปปรับกับทีมที่เพื่อนๆมีนะครับ ก็ไปปรับเอาแล้วกันนะ โอเควันนี้ก็คงไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆแล้วก็ อย่าลืมไปทำของ <laughs> ไปทำของนะยานก็แล้วแต่ศรัทธาว่าจะทำหรือไม่ทำถ้าทำก็ได้ใช้ยาวๆนะครับ โอเค รักนะจุ๊บๆเจอกันจ้าฝันดีจ้าบ๊ายบาย